สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ ครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันสำหรับความรักนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ย แต่ละท่านนะคะ ชีวิตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีความประสบความสำเร็จกันนะคะ ในเรื่องของความรักมากน้อยแค่ไหน หรือบางท่านมีการเลิกลาจากกันไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ในสิ่งอื่นใดนะคะ การดูการดูดวงแบบนี้นะคะ มันเป็นการดูดวงแบบโดยรวม ซึ่งแน่นอนค่ะเพื่อนๆ มันก็คงไม่สามารถที่จะตรงใจหรือว่าตรงกันกับเพื่อนๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้ามาฟังนะคะ เพื่อเหมือนเป็นเพื่อนพูดคุยกันนะคะ มีอะไรแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างค่ะนะคะสำหรับการอ่านไพ่ผู้อ่านเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎคุณได้ไพ่เอ่อ Seven of Cups นะคะ หรือไพ่เจ็ดถ้วย อืม มุมมองของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่แบบว่าอืมโปรยเสน่ห์ไปทั่วนะคะ ก็ไม่เชิงแบบนั้น ไพ่ตัวนี้จะเป็นตัวแทนของชาวธาตุน้ำโดยตรงแหละ ที่ตัวชาวราศีกรกฎเนี่ยก็เป็นคนธาตุน้ำอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกอะนะคะ ผู้อ่านเคยพูดเสมอว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณเป็นคน friendly นะคะ หน้าตาคุณเป็นคน friendly นะคะ ไม่ใช่แค่นิสัยตั้งแต่หน้าตาเลยนะคะ เป็นคนที่ทำให้เพื่อนๆหรือในกลุ่มโซเชียลหรือว่าใครที่พบเจอคุณเนี่ยนะคะ กล้าที่จะเข้าหาหรือกล้าที่จะพูดคุยแบบเปิดใจนะคะ นั่นหมายความว่าในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอผู้คนมากมายเลยนะคะ มากหน้าหลายตานะคะ หลากหลายกลุ่มชน หลากหลายกลุ่มโซเชียลที่จะเข้ามาหา นั่นหมายความว่าคุณจะเจอทั้งคนที่เขามีความจริงใจ จะเจอคนที่เขาหวังผลประโยชน์นะคะ คุณจะเจอคนที่เขาไม่กระทั่งแบบว่า มองหาในเรื่องของความสัมพันธ์แบบทั้งจริงจังไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะเจอในรูปแบบหลากหลายรูปแบบเนาะ เพราะว่านะคะบางครั้งเนี่ยเป็นช่วงจังหวะของชีวิตคนเราที่จู่ๆนะคะ เราอยู่เฉยๆของเราแต่ผู้คนเข้ามาหาเรามากหน้าหลายตานะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเลือกนะคะ เลือกในการที่ว่า เราเนี่ยจะ คบหากับใครเป็นพิเศษ หรือว่าการที่เราจะให้ความจริงใจกับใครไปนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูว่าคนคนนั้นเขามีใจให้เรามากน้อยแค่ไหน หรือว่าเราอาจจะต้องมีการระวังตัวนิดนึงนะคะ สำหรับการที่เราจะเปิดใจหรือพูดในความในอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราให้กับคนอื่นฟัง เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คนที่เขาเข้ามาหาเราในรูปแบบต่างๆ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมาฟังเรื่องราวของเรา เขาอาจจะเอาเรื่องราวของเราไปพูดนะคะ ในแง่ที่ไม่ดี หรือว่าเอาไปเป็นเรื่องขำขัน ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เราได้ยินมันก็คือจะไม่ใช่สิ่งที่เราพึงประสงค์มากนักนะคะ เพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นไพ่สำหรับความหมายหรือบางทีเกี่ยวข้องกับเรื่องของชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็คือผู้อ่านแค่อยากให้ระวังเท่านั้นแหละว่าว่าเพราะว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้เจอนะคะคนจากหลากหลายรูปแบบจากหลากหลายมุมมองเลยเข้าหาคุณนะคะในเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักผู้อ่านมองว่านะคะบางบางคนนะคะบางท่านเลยสำหรับชาวราศีกรกฎตัวคุณเองนะคะมีเกณฑ์การจบความสัมพันธ์นะคะมีเกณฑ์การที่ได้ลาจากกันหรือสูญเสียคนรักไปนะคะสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ไม่มีอะไรคงอยู่ยั่งยืนนะคะเพื่อนๆนะนอกจากความสุขและความทรงจำนะคะมันจะอยู่ในใจของเราเพราะฉะนั้นอันไหนที่จากไปนะคะเราก็เก็บเป็นความทรงจำอันไหนที่มันผ่านมาแล้วก็เดินจากเราไปก็ให้มองเป็นเรื่องของบทเรียนแล้วก็เก็บมาเป็นความรู้สึกที่เราจะนำมาส่งต่อความรู้สึกของเราอีกทีนึงว่านะคะอนาคตข้างหน้าเราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะไม่สุดโต่งจนเกินไปในการที่เราจะปักหลักปักชีวิตกับการรักใครจนเกินไปหรือว่าไม่สามารถจะถอดถอนหัวใจหรือว่าจิตใจของเราออกจากใครคนใดคนหนึ่งได้เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าการที่เราอยู่เป็นกลางนะคะการที่เราอยู่ตรงจุดกลางตรงกลางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานะที่เพื่อที่เราจะไม่ดีใจจนเกินไปในวันที่เรามีความสุขหรือในวันที่เรามีทุกข์เราก็จะไม่ต้องเสียใจจนเกินไปณวันที่ใครบางคนเดินจากชีวิตเราไปนะคะเพื่อนๆ การจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะที่ผ่านมาแน่นอนความเศร้าโศกความเสียใจหรือว่าแรงกดดันในชีวิตของเรามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยคือเหมือนกับว่าพยายามที่จะ move on นะคะบางทีมันก็เหมือนกับว่ามันมันออกไปไม่ได้สักทีนะคะการที่เราจะ move on ไปข้างหน้าหรือว่าการที่เราจะมองหาโอกาสเปิดโอกาสให้ตัวเองบางทีมันก็เหมือนกับเราเดินเป็นวงกลมนะคะเราไม่สามารถที่จะออกจากจุดเดิมๆได้ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่ามองหา สิ่งที่จะมาทดแทนความรู้สึกที่มันเสียไปหรือว่าไม่มีใครที่จะมาทดแทนคนคนนั้นนะคะที่ที่เขาจากเราไปบางทีเรารู้สึกฝังใจกับความรู้สึกตรงนั้นบางทีเรารู้สึกว่าไม่มีใครดีเหมือนคนที่ผ่านมาเราจะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะอันไหนสิ่งที่ดีที่ผ่านมาเราก็เก็บไว้เป็นความทรงจำแต่สิ่งไหนที่มันผ่านมาแล้วเราแน่นอนเราไม่สามารถที่จะไปย้อนอดีตได้นะคะเพื่อนๆสิ่งที่เราจะทำได้ในปัจจุบันคือเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะเราต้องเอาอดีตนะคะพันให้มันอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้มันผ่านไปหรือเก็บไว้ก้นบึ้งของในหัวใจนะคะว่าครั้งหนึ่งนะคะสิ่งดีๆเราก็ยังเคยมีสิ่งไหนแย่ๆเราก็ วางมันลงซะเราไม่ต้องเก็บมาเป็นเอ่อ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจแล้วก็มาเป็นอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจเรานะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่เดินหน้านะคะ move on ไปได้เลยเพราะว่ามันยังมีสิ่งดีๆที่เริ่มต้นอยู่นะผู้อ่านมั่นใจว่าคุณยัง มี คนรักมีครอบครัวมีผู้ใหญ่มีบุพการีหรือมีเพื่อนๆนะคะมีคนที่เขาคอยให้กำลังใจที่รออยู่ตรงนี้นะคะมีคนที่เขาคอยช่วยเหลือมีคนที่เขาคอยที่จะเขาเรียกว่าคอยดูแลหรือว่าคอยปลอบจิตใจเราอยู่หรือว่าอีกในนึงก็คือยังมีพ่อแม่ของเรานะคนที่เขารักเราที่สุดหรือว่ามีคนที่เขาคอยดูแลเราอยู่นะคะยังต้องการเห็นเพื่อนๆชาวราศีกรกฎเนี่ยมีความสุขนะเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่แย่ก็ก็ก็เก็บมันทิ้งไปค่ะเพื่อนๆนะผู้อ่านก็อยากให้เพื่อนๆหลายคนที่เป็นคนที่เคยอ่า ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาเนี่ยค่ะให้มันให้มันจบสิ้นลงไปได้แล้วก็เดินหน้า move on นะคะผู้อ่านเชื่อว่าสำหรับคนที่เป็นชาวโสดแล้วเนี่ยเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่ๆมันอาจจะเร็วจนเกินไปนะคะแต่เพื่อนๆสามารถใช้จังหวะและเวลาช่วงนี้ค่ะในการที่ว่าหาอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทดแทนจิตใจของเราที่เสียไปได้นะคะโอกาสอย่างเช่นการทำงานนะคะการมองหางานอดิเรกการเดินไปข้างหน้าการไปท่องเที่ยวการมองไปในที่ที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยค่ะมีความสุขได้หรือการที่เราไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในที่ใหม่ๆเราไม่ต้องอยู่จุดเดิมจุดที่มีภาพอะไรเก่าๆมีพื้นที่เก่าๆมีความทรงจำมีอะไรบางสิ่งอย่างๆบางอย่างเก่าๆนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องเดินออกจากจุดนั้นให้ได้แล้วก็ลองไปหามุมมองใหม่ๆอาจจะไปออกไปสู่ธรรมชาติหรือว่า ออกไปหาเพื่อนฝูงไปถ้าไม่อยากช้อปปิ้งก็อาจจะไปดูหนังฟังเพลงหรือว่าอาจจะไปในแหล่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายก็ได้นะคะเป็นคาเฟ่หามุมดื่มกาแฟหาเพื่อนคุยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเรานี่แหละค่ะที่สามารถพูดคุยกันได้แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่ของเราที่สามารถให้คำปรึกษาเราได้นะคะตัวคุณเองนะต้องบอกว่าถึงแม้ที่ผ่านมามันจะมีการจบความสัมพันธ์ลงแต่ผู้อ่านเชื่อว่าด้วยความที่คุณเป็นคน friendly นะคะคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะเพื่อนฝูงโซเชียลของคุณก็ค่อนข้างเยอะผู้อ่านเชื่อว่านะคะคนที่เขารอคอยเราหรือคนที่เขามีความจริงใจต่อเราหรือคนที่เขายังเฝ้ามองเราอยู่ยังเฝ้ารอเราอยู่ตรงนี้นะคะยังมีคนที่เขาพร้อมจะให้ความรู้สึกที่ดีกับชาวราศีกรกฎนะคะลัคนากรกฎสำหรับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะการเริ่มต้นสานสัมพันธ์หรือว่าการที่คุณจะได้เจอใครอีกสักคนที่จะมาทำให้จิตใจของเราเนี่ยค่ะเปลี่ยนไปหรือว่า เจอคนที่เขามาทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมันก็ อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะไม่อยากให้เพื่อนๆได้คิดมากหรือว่าคิดในเรื่องของ สิ่งที่ผ่านมาว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่อะไรเงี้ยก็คืออยากให้ลืมมันไปนะคะเพื่อนๆเนาะเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอนาคตข้างหน้านะคะอาจจะต้องหาเวลาในการที่อย่างที่ผู้อ่านบอกอะนะก็คือคุณสามารถ ที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขได้จากหลากหลายช่องทางนะหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาหรือจากการที่เราไปพบหาผู้ใหญ่หรือว่าได้กลับไป บ้านบ้านเกิดเมืองนอนของเราเองได้ไปพบเจอญาติผู้ใหญ่พ่อแม่เรานะคะเพื่อขอพรแล้วค่ะหรือว่าบางทีอาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะไปหาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำและผู้อ่านเชื่อว่านะคะไม่ว่าจุดเดินทางที่ไหนที่ที่ใดที่เพื่อนๆชาวราศีกรกฎจะได้เดินทางไปคุณมีเกณฑ์ได้เจอนะคะคนรัก คนใหม่ หรือคนที่จะมาดามหัวใจเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ได้รู้จักคำว่าความสุขอีกครั้งหนึ่ง ให้เพื่อนๆได้ดื่มด่ำกับความสุขอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ คนคนนี้นะคะ ต้องบอกว่าคนที่เพื่อนๆจะได้เจอเนี่ย เขาเป็นคนที่ลักษณะเป็นคนที่มีความจริงจังในชีวิตสูง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องความสำเร็จนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้อ่านมองว่าเขารู้แหละว่าเพื่อนๆนะคะ เคยผ่านเรื่องราวอะไรที่แย่มาบ้าง เขามีความเป็นหยินหยางในตัวเอง มีทั้งด้านซีเรียส แล้วก็มีทั้งด้านของความเป็น moment ของความโรแมนติก มีความเป็น moment ของความเป็น เขาเรียกว่าที่ทำให้เรามีความสุขหัวเราะได้ เป็นเด็ก บางครั้งก็เป็นเด็กในตัว บางครั้งก็เป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง เขาจะมีมุมมองแบบสองมุมนะคะ เพื่อนๆจะได้เจอคนลักษณะแบบนี้ แล้วก็คิดว่าการที่เพื่อนๆจะได้เจอครั้งนี้หนึ่งละอาจจะมาจากที่มีญาติผู้ใหญ่แนะนำ หรือว่าเป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆโซเชียลของพวกคุณเองนี่แหละค่ะ เป็นคนแนะนำเพื่อที่เขาต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขอีกครั้งหนึ่งหรือลืมเรื่องราวเก่าๆที่มันผ่านมาเนี่ยค่ะให้ได้นะคะ ซึ่งการเจอคนคนนี้นะคะอาจจะมาจากกลุ่มเพื่อนฝูงของคุณเอง หรือว่าจากเกณฑ์การเดินทางก็เป็นไปได้สูงมาก เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ผ่านมาปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพื่อนๆจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ แล้วก็คิดว่ามันจะไม่ไม่นำมาเป็นประเด็นในชีวิตในอนาคตข้างหน้าแน่นอนนะคะ ชาวกรกฎเป็นคนเก่งนะคะ เก่งในเรื่องของการงาน เก่งในเรื่องของการสร้างฐานะนะคะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าเรื่องนี้คุณจะไม่ยอมนำมาเป็นส่วน ที่ทำให้ชีวิตของคุณนะคะ เสียไปโดยที่มันไม่ได้มีอะไรขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าการ move on ในครั้งนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ คุณสามารถทำได้มันค่อนข้างง่ายมากนะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนรักคนถูกใจ และคนนี้เป็นคนที่ดีมากๆในชีวิตคุณที่คุณจะได้เจอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปัญหาต่างๆคุณจะผ่านไปได้ perspective นะคะ the strength นะคะ แล้วก็ the moon ไพ่สามใบนี้บ่งบอกถึงว่าคนที่เป็นคนโสดนะคะ คนที่เคยผ่านเรื่องราวแย่ๆไม่ได้ ตัวคุณเองนะคะ จะบอกว่า there's a better way นะคะ pause for uh, pause for reflection นะคะ and insight dare to be different ผู้อ่านเชื่อว่าในความหมายไพ่แล้วจริงๆเนี่ยคำนี้นะคะ มันหมายความว่าให้คุณกล้าที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างออกไป แล้วก็หยุดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีมีผลกระทบกับตัวของคุณนะคะ อย่างเช่นผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า เทวดาคนนี้ค่ะ เขาเอาเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบ เหมือนเอาหัวลงเอาเท้าขึ้นนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนว่าลองทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราอาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เรามีความสุขก็ได้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ มันทำให้เพื่อนๆอ่ะเหมือนกับว่าเราได้สามารถแก้ปัญหาตรงจุด เรามองเห็นปัญหาแล้วหาทางออกได้ หรือการที่เราได้ทดลองได้คบใคร คบกับใครบางคน แทนที่เราจะมองว่าไม่อยากให้ใครบางคนมาเป็นตัวแทนของใครบางคน แต่เปล่าเลยค่ะ การที่เราลองได้เปิดใจอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นอะไรที่เหมือนเพื่อนๆได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาจะเข้ามาแก้ไขปัญหา เข้ามาทำให้เพื่อนๆมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ไพ่ The Moon ตัวนี้ค่ะ อยากให้เพื่อนๆปลดปล่อย ความซึมเศร้าปลดปล่อยความเหงานั้นออกไปนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้ โอกาสต่างๆมันจะมาในช่วงจังหวะชีวิตของเราแบบนี้แหละค่ะ และเราก็จะเจอสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสำหรับชาวคนโสดที่คุณจะได้เจอคู่คนที่เขาจะมาทำให้คุณมีความสุข และคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เขาเป็นทั้ง Justice เป็นทั้ง The Empress แล้วก็ Hierophant ไพ่สามใบเนี่ยเป็นไพ่ใบใหญ่ที่บ่งบอกถึงกับว่าตัวเขามีความเป็นผู้นำ มีความเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นคนที่จะ อ่า เป็นคนที่จะสามารถพาเพื่อนๆชาวราศีกรกฎเนี่ยค่ะ ผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆไปได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเขาในรูปแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะมาจากลักษณะการทำงาน ไม่ว่าจะมาจากการประสานงาน ไม่ว่าจะมาจากการที่คุณได้เจอเขาออนไลน์อะไรก็แล้วแต่การพูดคุยในครั้งนี้ เขาจะเป็นคนนำเสนอให้เพื่อนๆได้พบเจอกับสิ่งที่ใช่นะคะ ผู้อ่านมองว่าคนคนนี้คือคนที่จะทำให้เพื่อนชาวราศี อ่า กรกฎนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น อ่า พลังงานสำหรับชาวคนโสดนะคะ ที่พวกคุณจะได้เจอเขาในเร็ววันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตที่ถึงเนาะ แล้วก็เรามาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ ผู้อ่านมองว่าสำหรับคนที่มีคู่ตัวคุณเอง อุ้ยไพ่ร่วง เดี๋ยวสักครู่นะคะเพื่อนๆ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ อ่าผู้อ่านมองว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยคอยระวังนะคะในเรื่องของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของพวกคุณนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎเนี่ยตัวคุณเองนะคะต้องบอกว่า พลังงานของด้านลบมันยังมีใกล้ตัวคุณอยู่นะคือมันเป็นไพ่เดทเนาะไพ่เดทมันจะเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงกับว่านะคะมันยังมีเหมือนแบบเงาราหูหรือยังมีเงาในเรื่องของเงามืดบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาแทรกแซงนะคะพลังงานด้านบวกของคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเอาชนะด้านนี้มันได้คือคุณต้องมีความแข็งแกร่งคุณต้องยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องนะคะที่บอกว่ายึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องเพราะอะไรเพราะตัวคุณเองได้ไพ่ Justice คุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นคุณจะถึงคุณถึงจะผ่านเรื่องราวที่มันร้ายๆไปได้เพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกมานั่นหมายความว่ามันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างพลังงานแย่ๆจะเข้ามาหาคุณนะคะอย่างเช่นนะคะในช่วงราวช่วงชีวิตของคุณที่กำลังจะมีความสุขอยู่มีความสุขกับคนรักมีความสุขกับการได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่มีเกณฑ์ได้แต่งงานกับคนรักของคุณในไม่ช้านะคะหรือว่ามีความสุขกับครอบครัวการดื่มด่ำความสุขทั้งหลายแหล่จู่ๆนะคะมันจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะมันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยพลิกผันนะคะอย่างเช่นจู่ๆมีใครบางคนเข้ามาแทรกแซงระหว่างครอบครัวของคุณมีใครบางคนเข้ามาแทรกแซงนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแตกหักไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอยู่ได้คือความหนักแน่น ความถูกต้อง หากคุณยึดความถูกต้อง ยึดความหนักแน่น ครอบครัวของคุณจะไม่มีใครทำลายได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Justice คุณได้ไพ่ The Empress ได้ไพ่ The Emperor นั่นหมายความว่าไพ่ Emperor ตัวนี้นะคะ อ่า Hierophant เอ๊ะ ไปออก Emperor นะคะ ไพ่ Hierophant ตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงว่าคุณใช้ใจนะคะ ยึดมั่นถือมั่นในความดี ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้อง อย่างเช่นไพ่ Justice นะคะ คุณมีความเป็นผู้นำของครอบครัว คุณยึดมั่นนะคะ คุณเป็นเสาหลัก คุณจะไม่ยอมให้ครอบครัวของคุณ หรือว่าไม่ยอมให้ใครมาทำลายครอบครัวของคุณนะคะ คุณจะมุ่งหน้าทำงาน หรือว่าคุณจะมุ่งหน้าทำอะไรก็แล้วแต่ เริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่ คุณจะไม่ยอมให้ด้านลบเหล่านี้เข้ามาทำร้ายของคุณ เพราะฉะนั้นการที่ใครก็ตามพยายามที่จะทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยค่ะ มีทุกข์หรือว่าเข้ามาแทรกแซงนะคะทำให้ครอบครัวของคุณมีปัญหานะคะคุณจะมองว่าครอบครัวของคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายนะคะผู้อ่านมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ผู้อ่านเจอแล้วบางครั้งนะคะเพื่อนๆนะคะการที่เราอาจจะเจออุปสรรคบ้างหรือว่าเจอใครเข้ามาเป็นบททดสอบในชีวิตของเรามันก็ทำให้เรามีความมั่นใจได้ว่าคนรักของเราและตัวเราเนี่ยค่ะมีความมั่นคงด้วยกันมากแค่ไหนและคุณจะยืนหยัดมันอยู่ได้ด้วยการันตีที่ไพ่ Three of Raffle ตรงนี้นะคะเป็นไพ่แห่ง ความรักความมั่นคงที่คุณทั้งคู่ยังมีความหนักแน่นไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวร้ายๆแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวแย่ๆแค่ไหนมีใครจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแตกแยกมีใครจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่ะถดถอยลงคุณจะไม่ยอมให้เรื่องเรื่องเหล่านี้มาทำลายความสุขของคุณคุณจะไม่ยอมให้ให้สิ่งเหล่านี้นะคะมาแทรกแซงได้ได้อะไรง่ายๆในชีวิตของคุณนะคะไพ่ The World ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงกับว่า uh, very happy ending uh, very happy นะคะ นั่นคือมันเป็น happy ending อะค่ะเพื่อนๆมันเป็น สรุปใบสุดท้ายที่เหมือนแบบว่า บทสรุปแห่งความสุขมันเป็นความสุขที่มันเหมือนละครละครหนึ่งนะคะที่พระเอกนางเอกเนี่ยเขาสมหวังในความรักนะคะสุดท้ายแล้วตัวคุณเองสามารถเอาชนะอุปสรรคได้เอาชนะเงามืดได้เอาชนะบางสิ่งบางอย่างที่จะมาทำลายความรู้สึกของคุณได้นะคะด้วยความเพราะคุณเป็นคนยึดถือสิ่งที่ถูกต้องนะคะมีความมั่นคงในความรักมีศีลธรรมในตัวเองเป็นผู้นำของครอบครัวนะคะคุณมองไปอนาคตข้างหน้าเพื่อเริ่มต้นที่ทำให้ตัวคุณเองมีความสุขคุณไม่ยอมให้ราหูหรือสิ่งเลวร้ายพวกนี้ค่ะมาทำให้ชีวิตของคุณนะคะ พังลงได้นะคะผู้อ่านรู้สึกว่าชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวสองกรกฎเนี่ยคุณได้เจอคนรักคนที่ใช่ในชีวิตมีความเขาเรียกว่ามีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองสูงมากไพ่ The High Priestess ตัวนี้นะคะต้องบอกว่า ตัวพลังงานของชาวราศี กรกฎในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณมีพลังนะคุณได้รับพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะมาขจัดความทุกข์หรือว่าความความเศร้าโศกหรือว่าพลังงานมืดตัวนั้นไปนะคะตัวนี้มันจะออกมาจากข้างในของคุณตัวคุณเองรู้เลยว่าหากคุณไม่เข้มแข็งหากคุณผิดศีลธรรมหรือหากคุณยอมที่จะให้ ใครบางคนในมือที่สามเข้ามาทำลายครอบครัวของคุณนะคะ ตัวคุณเองจะสูญเสียชีวิตแล้วก็ความสุขไปตลอดชีวิต คุณรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณถึงปกป้องความรักของคุณตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่หนักแน่น คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรัก คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องคนรักของคุณ เพื่อทำให้ตัวคนรักของคุณเชื่อมั่นในตัวคุณ ผู้อ่านคะ เอ่อ ผู้ฟังทุกคนคะ ผู้อ่านมองว่าตัวชาวราศีกรกฎเองมีความมั่นใจในความรักสูงมาก มีความยึดมั่นถือมั่นในความรักของตัวเอง ผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้ให้สำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีความรุ่งเรืองทั้งเรื่องการงาน การเงิน ชีวิตครอบครัว และความรักเจอคู่ครองคนที่ใช่นะคะสิ่งไหนไม่ใช่มันผ่านมาแล้วค่ะเพื่อนๆ จงวางมันปล่อยไปอนาคตข้างหน้าคุณมีเกณฑ์ได้รุ่งเรืองแน่นอน แล้วก็มีความรักความผูกพันในครอบครัวที่หนาแน่น แล้วก็มั่นคงมากขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจผู้อ่านโดยการกดติดตามกด subscribe ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ